ข่าวดีมาย่ำคำสุดเซอร์ไพรส์กับข่าวนี้พร้อมทั้งอุ๋งอิ๋งลั่นต่อหน้าสื่อหนูบ่ได้หนาเงินปานนั่นพี่น้องครับ เอ้ากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับบ่ว่าสิเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆเช่นเดิมพี่น้องครับผมได้ยินข่าวแล้วผมตื่นเต้นแฮงครับพี่น้องประเด็นแรกเรื่องแรกนะครับขอพูดข่าว เซอร์ไพรส์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมบ่คิดบ่ฝันนะครับว่าจะถึงวันนี้เร็วขนาดนี้นะครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับต้องขอบคุณนะครับข้อมูลจากขอบตาดำนะครับพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งนะครับและพ่อโจเตรียมถ่ายละครนะครับสงครามหมอลำเร็วๆนี้ที่ช่องวันพี่น้องครับ คาดว่านะครับน่าจะถ่ายประมาณเดือนมกรานะครับพี่น้องครับเร็วแห้งพี่น้องครับปังแห้งนะครับพอลูกคู่บุญคู่นี้นะครับพี่น้องครับซึ่งผมก็เป็นผู้ติดตามเป็น เอฟ ซี ของช่องวันอยู่นะตอนนี้ถือใจหลายพี่น้องนะครับนี่ก็ใกล้ฮอดเวลาแล้วครับพี่น้องครับหนึ่งทุ่มนะครับพี่น้องผมก็ต้องลงไปเบิ่งนะครับแม่นกน้อยแสดงอยู่นะครับเทียนซ่อนแสงนะครับพี่น้องครับผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งลองเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมีดาราอีกหลายคนนะครับที่ผมติดตามชมติดตามเบิ่งช่องวันอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นน้องไข่มุกรุ่งรัตน์เนาะพี่น้องเนาะที่นะครับติดตามมาแต่ตอนแรกๆนะครับดังจากการประกวดร้องเพลงเช่นกันและได้มาลงจอแก้วณตอนนั้นนะครับเออผมติดตามเบิ่งมาแต่พูดพี่น้องครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับของ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งของพ่อโจนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับเขาว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็น เซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับผมและ เอฟ ซี หลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ข่าวนี้ประเด็นนี้นะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับไปเข้าประเด็นที่สองกันครับพี่น้องครับ เออบ่เว้าถึงบ่ได้นะครับการให้สัมภาษณ์ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับกระแสตอบรับดีมากทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วิสัยทัศน์เด็กหน่อยสิบแปดปีนะครับ ภาวะผู้นำการตอบสื่อวุฒิภาวะเยี่ยมยอดนะครับตอบสื่อดีมากๆนะครับเพราะนะครับ ไม่เคยใส่ร้ายไม่เคยพาดพิงไม่เคยทำร้ายใครนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับขอให้จบแค่ตรงนี้นะครับเพราะหนู ตั้งหน้าตั้งตาเหตุงานอย่างเดียว โฟกัสที่งานเรื่องอื่นๆหนูปล่อยผ่านนะครับ อืมพ่อแม่เพิ่นสอนมาดีแห้งพี่น้องครับ แต่กระนั้นนะครับท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับท้ายการไลฟ์สดท้ายการให้สัมภาษณ์นั้นยังฝากมาถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องครับว่าผู้ใดนะครับอยากไปถ่ายรูปกับอีหลาไปเลย บ่ต้องมีเงินนะครับ เพราะนะครับอีหลาบอกว่านะครับ ผู้บางคนยังคิดว่าเออไปถ่ายรูปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งจะต้องมีเงินไปถ่ายนำบ่แม่นครับอีหลาบ่ได้หน้าเงินปานนั้นนะครับ พี่น้องเอาอีหลาอุ๋งอิ๋งว่าจังไหนมันไปฟังจากปากอีหลาดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ พี่น้องครับเออเดี๋ยวจะหาว่าผมแต่งเรื่องแต่งเล่าขึ้นมาเองบอหรือจังไหนเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขออนุญาตทั้งท่าน Lady Society นะครับ ขอนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนให้ เอฟ ซี อีหล่าได้ยินได้ฟังไปนำกันอีกจักรอบนึงนะครับพี่น้องครับ กลับประเด็นนะครับที่อุ๋งอิ๋งฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะไปครับ
อยากให้พูดถึงแฟนคลับหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้เขายังสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่มีอะไรอยากบอกแฟนคลับบ้าง
ก็ อยากบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยสนับสนุนอีหล่าแล้วก็เอ็นดูอีหล่ามาระยะเวลาเกือบสองปีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหนูมาโดยตลอด ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็หนูคือสิบ่ฮอดฝั่งปานนี้ แล้วก็บางคนอาจสิคิดว่า เขามาหาหนูนี่ต้องมีเงินหรือเปล่าแบบมาถ่ายรูปนำหนูน่ะต้องมีเงินจ่ายน้องบ่จั่งซี้หนูคือหนูหนูไม่ใช่คนหน้าเงินขนาดนั้น
อืม
หนูอยากบอกว่ามาหาหนูได้หนูพร้อมอ้าแขนรับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเลย
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังแล้วชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะครับห่วงใยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และพร้อมอ้าแขนรับทุกคนเสมอนะครับ เปิดใจให้ครับทุกคนเสมอบ่เคยคิดเคียดแค้นพยาบาทกับผู้ใดทั้งสิ้นนะครับนางฟ้าของประชาชน เอาคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายไปกว่านี้พี่น้องครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับพี่น้องครับ มีแต่สิ่งดีๆ อยากให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ยินได้ฟังไปนำกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่ามันดีนะครับ คลิปนี้ฝากแชร์ กดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ